เรามาเริ่มข่าวแรกกันในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันก่อนค่ะ คณะกรรมการติดตามผลดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ตรวจเยี่ยมโครงการ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันที่ 2 ธันวาคม 2564 นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ รองประธานกรรมการมูลนิธิ TO BE NUMBER ONE ประธานกรรมการติดตามผลการโครงการ TO BE NUMBER ONE ได้นำคณะติดตามประเมินผลโครงการ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดเพชรบุรี โดยนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี และคณะกรรมการโครงการ TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดเพชรบุรีให้การต้อนรับ และนำเสนอผลการดำเนินงานให้คณะผู้ติดตามประเมินผลโครงการได้รับทราบ ณ ห้องประชุม 3 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนโครงการ TO BE NUMBER ONE เพชรบุรีสานปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง สร้างการเป็นแบบอย่างที่ดี การทำงานเชิงรุกด้วยการส่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน และพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชน มีการทำงานลงถึงชุมชนพื้นที่ เปิดเวทีให้เด็กได้แสดงออก ส่งเสริมด้านการกีฬา ป้องกันทั้งทางตรงและทางอ้อม หลีกเลี่ยงให้เด็กไม่ทำกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์ สร้างคน TO BE เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ซึ่งทางด้านคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ได้ลงดูพื้นที่จริง เยี่ยมชมศูนย์การดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดเพชรบุรี และที่โรงเรียนวัดจันทราวาส พร้อมกับแสดงความชื่นชมการดำเนินงานของโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดเพชรบุรี พร้อมเสนอแนะแนวทางที่เป็นจุดเด่น ที่จะเป็นหลักในการขับเคลื่อนภายในจังหวัด ซึ่งอำเภอแต่ละอำเภอเป็นหน่วยงานสำคัญ ที่จะเป็นแรงส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE ที่ถือเป็นประตูทางออกของเด็กและเยาวชน รวมทั้งผู้ที่หลงผิดได้มีโอกาสสร้างอนาคตครอบครัวใหม่ และเพิ่มการสร้างเครือข่ายของแต่ละพื้นที่ เพิ่มศักยภาพการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการต่อยอดสนับสนุนการขับเคลื่อน การพัฒนาศักยภาพการดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE ในภาพรวมของจังหวัดเพชรบุรีต่อไป